ไปตักข้าวแล้วก็เอาลูกชิ้นมาให้ลูกชิ้นปิ้งเด้อเอามาให้พี่หน่อยพี่จะป้อนข้าวน้อง
Where you wear the jacket?
Because she will yick me. ฮะ
มึงยันจริงรถ
เอาน้ำปลามานำเจ๊ะ เจ๊ะเฮ้ยยิงรถเต้นค่ะมือเจ้าขาบ่ธรรมดาน้องมวนหลายเดี๋ยวเอ้ยป้อนเขาอีหนูเด้อ
She dance.
เจ๊ะเจ๊ะฮับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาฮับเอาฮะฮะเจ๊ะเจ๊ะเฮ้ยเอาเดี๋ยวเอ้ยป้อนเขาเด้อ เนาะเดี๋ยวเอ้ยป้อน
She got the nail too.
นี่หญิงรถวันนี้ทาเล็บด้วยนะคะ วันนี้หญิงรถมีสีทาเล็บด้วยค่ะ สวยมากเลยสวยหลาย
สวยปะ ชอบปะ
ชอบค่ะ
She do dancing. She do like this.
เดี๋ยวป้อนกับหมูจอยก็ได้แหละป้อนเขาเดี๋ยวป้อนข้าวน้องนะคะมูเจ้าค่ะ ปากเลยสิเผ็ดหน่อยเด้อ เด้อ มาเด้อ กินข้าวกับยิงรถเด้อ ผู้ใดขี้ข้านยำมาเด้อเดี๋ยวนางบีเคี่ยวให้ค่ะ เดี๋ยวนางบียำให้ค่ะ I think you can move here more.
Yeah.
โทรขอเทชชู่หน่อยค่ะ แซ่บปะเจ้าเจ้าเฮ้าเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยวันนี้ยิงรถกินเขากับหมูหมูจอยหมูจอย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 
Here.
เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ My God.
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บบ่
ฉันโดนไปแล้วนะคะหนึ่งยก เต้นอยู่ดีๆ หันมาปุ๊บใส่กูเลย โอ้ยสติ๊กมึงไม่เห็นตี
เจ๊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 
อย่าเหตุเอื้อยเอื้อยเจ็บเข้าใจบ่ขอโทษเอื้อยก่อน ขอโทษค่ะ โอ้ยแมงนี่ โอ้ยเนาะ กูเจ็บเนาะ นั่งดีๆ เดี๋ยวเอื้อยป้อนเข่า รอแป๊บนึงเขาไปเอาเข่ามาให้อยู่สติ๊ก วิงเวียนเลยค่ะพระเจ้าค่ะ อยู่ซื่อๆ
เอ๊ะ Careful noodle.
มือไหนมือไหน มือไหน มือนี่ติ มือนี้เหรอ
นี่หมูจอย
มึงจะสิให้กิน มือนี่ยิงโดนอารวาสอีกแล้ว ขายไปเป็นยังหมูจ้อยนี่จาก350เปิดโปรโมชั่นเปิดราคาเปิดโตไหม
240 บาท
ขออนุญาตค่ะแป๊บหนึ่งค่ะคุณบี
เหลือแค่240
My God.
เซ็นอันนี้ให้พี่ก่อน
<laughs> Oh my God.
เซ็น
เซ็นตรงนี้
เซ็น
กับข้างล่าง
เซ็นเอกสารค่ะเซ็นเซ็นขอลายเซ็น อ๋อ เรียบร้อย เรียบร้อยยิงรถเป็นผู้จัดการบริษัท มีสามารถเซ็นได้เอาเซ็น เซ็นค่ะเซ็น
เซ็นใบลาออก
โอเค โอ้ มางนี่
And throw the pen away.
ปัด
ใจ
พุ่นอยู่ใต้ที่นอน เรียบร้อยยิงรถ บ่ต้องบ่ต้อง
ต้องมาต้อง ข้างล่าง
แค่นี้ใช่ไหมคะ
แค่นี้ค่ะ
ไปเลยค่ะรีบไปเอาบ้านเลขที่เลย ไปตอนนี้เลย
ยังค่ะเดี๋ยวน้องโทรมาบอก ถ้าเสร็จเดี๋ยวไปวันนี้
มาค่ะเดี๋ยวดิฉันจะป้อนข้าวคุณนะคะกินบ่เขากินบ่
แซ่บบ่
แซ่บ เดี๋ยวบีป้อนข้าวน้องนะคะมือเจ้าค่ะลดเสียงลงหน่อยค่ะ ตีกะตีกู
กินบ่ กินลูกชิ้นบ่
หมูจอยนี่ขายหมูจอยซอยไปเป็นหยัง
Careful she not throw.
เขาก็ได้ป้อน ตีก็ถึกตี ที่สุดเลย ชีวิตนั่งดี ของก็ต้อง ขาย
It's salty, no?
เงินก็ต้องหา น้องก็ต้องเลี้ยง น้าก็ต้องเฮ็ด ก่อสร้างก็ต้องก่อ สุดยอด ดูแลทีมงานบริหารลูกน้อง บริหารลูกทีม สุดยอดเฮ็ดเบิดสุยาง สักกระเบือยันเลือลบ เป็นที่รองมือรองตีนของหญิงรถอีก มึงหาเอา มึงไปหาพีคือกูเด้อ ผู้ใดสิมาทนมือทนตีนน่ะ เข้าใจอยู่ว่าพี่การ ก็สงสารกูแน่ย้ำตีน่ะ แจ้งตำรวจจับได้สิแจ้งหรอคะ นี่ทุบหนานึงหันนี่เห็นบ่นี่คันเอื้อทุบไอ้หนูแน่สิเป็นยังไง
ทุบเจนซี่
บักห้านี่ เอา เสียให้ว่าจังไหน ถึกทุบถึกตี บทที่ตีกะตี ซอยนั่งบีซื้อหมูจอยในเด้อค่ะหมูเจ้าขาเปิดโตสินค้าใหม่ค่ะ เอาไปกินค่ะหมูเจ้าขา ก่อนที่ยิงรถสิขานั่งบีตาย เขาก็ได้เที่ยวป้อน <laughs>
Tycker du det? บ่อยากเว้า นางบีบ่อยากเว้า
I know ตีกูคือหมูคือหมาคืองัวคือควาย แจ้งตำรวจจับก็บ่ได้ ครัวแล้วค่ะยังรถบอกอ่ะ
Love.
เดี๋ยวแค่ป้อนกับหมูจอยน้ำบอกแค่บ่
Love, look. Here I'm in the frame. Here I'm not in a frame.
You are in.
No, but it's different. Look.
เดี๋ยวเคี่ยวกับหมูจอยเด้อแซ่บ อันนี้หมูจอยน้องบีเคี่ยวป้อนอย่างรถว่าวเสียงดังบ่ได้ค่ะ
มันจะไม่เอากลัว
เดี๋ยวนั่งสิทุบให้อีก แล้วจะโดนทุบอีกค่ะ พูดมากก็โดนทุบค่ะ อาจจะยากยาก ปานว่าศิลปิน นั่งอยู่นี่กูระแวงหลายจากว่าหนากูสิยุบย้ำไหน <laughs> วันนี้หญิงรถอยู่กับนางบีนะคะ ไม่ได้อยู่กับพ่อค่ะ
เป็นยัง
พ่อใสไหม นางบีก็เลย ต้องได้ป้อนเขาน้องปกติกับพ่อกับป้อนแน่นางบีป้อนแน่บักแก้วป้อนแน่อันตีป้อนแน่ ซอยกันค่ะแต่วันนี้หญิงรถมาอยู่กับนางบีนะคะ เบิร์ดมูฮันคำ ถึกตี หมูใจราคาเปิดตัวนะคะเมื่อเจ้าขาจากราคาปกติ350นะคะ มือนี้นะคะเมื่อเจ้าขาเปิดตัวนะคะเมื่อเจ้าขา ลดไปเลยค่ะเหลือเพียง240 บาท
แซ่บบ่
แซ่บ
ตามจริงโอ้ย
ถามผู้ใด ถามโดดประสั้น เว้าหลายบ่ได้ มันสิเครียด มันสิทุกข์ มาเด้อผู้ใดอยากกินเดี๋ยวนางบีเคียวป้อน เดี๋ยวนางบีเคียวป้อนค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากกินนะ เด้ออยากกินบ่อยากกินน้ำกันบ่ <laughs> อย่าถีบเอื้อยอย่าตีนเหยียบเอื้อย มันบาปหูบ่ มันบาป กูอยากสิต่อยจังสิ
เป็นยังจริงเคยสเกียด
โอ้ยสติ๊กกับน้องพิการเนาะน้องบ่ปกติเนาะ
What?
มา ผู้ใดอยากกินข้าวกับยิงรถมาเดี๋ยวต้องมีป้อน ติ๊ก บักสติ๊ก มึงบอกไอ้น้องตีกู
No, I not say anything.
มึงแหละบักสติ๊กใช่ไหมคะเป็นตัวบงการให้น้องตีนางบี
กูบ่บอก กูบ่บอก I play with her.
บักฮา
<laughs>
บาป มึงบาป
หืม
นี่ได้กูบาป
ยังบับ What บับ
ข้ามา
Mami aku.
เออ รถมึงก็กินกับเครื่องบดเป็นหยัง
Oh my god. Oh my god, your nail. <laughs> You can take the right. You look like a crab like that.
บดก็บ่กินเว้ยต้มก็บ่กินเว้ยโจ๊กก็บ่กินเว้ยกินแต่จากปากคนเคี้ยวนี่แหมอ้าวคันกูตายไปไผคือเคี้ยวเขาป้อนมึงเอาฮะคันพ่อคันแม่คันนั้นตีคันไทยพี่น้องตายเบิดน่ะเพื่อให้พี่เคี้ยวเขาป้อนนี่หนูก็กินเองแม่เป็นหยังหัดเคี้ยวเป็นหยังแควก็เต็มปากนี่แควเต็มปากดูนี่ก็เคี้ยวเป็นหยัง
But
ก็สิสบายแท้ชีวิตนี่แหมให้เพื่อนเคี้ยวให้กินนี่แหมห่วยเคี้ยวให้กินปานนั้นก็ยังตีอยู่
Ten capacity ten.
ห่วย
Oh, oh, oh.
บอง
แซ่บบ่
พ่อมาใครนอน มาก็ต้องกิน
กินเขา
มันกินอยู่บ่
เอ๊ะเนาะกูนั่งกินเขากูนั่งบอกให้ไปนอนแหม
อีโนอีโนสิมัมมัมเลยอีโนสิไปนอน ยังไม่ได้คำตอบเลยนะคะ กินเองกินเองเดี๋ยวไปส่ง
<laughs> Oh my god. <laughs>
มึงบอกให้น้องตีกู
I don't know if she gonna do that. <laughs>
กูทรมานแห้งกูอยู่กับอีรถเสื้อแขนยาวก็ต้องใส่ไว้ตลอดเวลาเพราะสั่นกระถือยิกหนังเนื้อขาด
เปลี่ยนให้สติ๊กมันป้อนข้าวบ้างสิ
เอามึงป้อนน้องเธอหนึ่งมา
What?
อยู่ป้อนคือ
No.
มา
My!
You feed her.
No.
Yes.
I let her do.
Many people wanna see you.
Yes.
No, I not on. Go get the bottle, please.
มึงบอกน้องตีกูไป
I go get bottle first. I not say anything, love, so don't complain.
อย่า
ยืนบน
อย่านะ บักสติ๊กมึงนิสัยบอดีมึงไปไกลๆเลย
She do like ดีดี ตบมือ เออ เอ็ก เอ็ก เอ็ก
มึงให้บักสติ๊กเที่ยวเขาป้อนมึงเลย
เอ็ก เอ็ก
มึงมานั่งป้อน
เอ็ก No, come on.
มึงมาป้อนอ่ะมึงลองมึงป้อนป้อนป้อนกูชอบป้อน มา มึงให้มันตีกูปันนี่ กูเป็นคนเที่ยวเขาป้อน มึงเป็นคนบงการให้ตีกู มึงป้อนเอาเลย
I not want to do that.
เคี้ยวออกจากปากเดี๋ยวนี้เอง บ่เห็นเห็นบ่คะบ่เห็นว่าคายออกจากปากนางก็สิบ่กิน กินบ่ กินบ่น้ำนี่
Careful what you do with the butter.
กินดีๆมันสิเหีย กูหงิดหลายมึงก็จะสิให้น้องตีกูหลายสติกูเจ็บ เฮียจุสิเฮีย มานั่งใกล้ๆให้มันได้ทุบมึงเธอนึงอย่าสิให้ทุบแต่กูหลาย
บ่ทุบ
เจ็บเว้ย เอาไปกินนะคะมื้อเจ้าขาซอยซื้อแน่หมูจอยอ่ะ แพมเพิร์สจะเต็มแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สให้กินข้าวแล้วเดี๋ยวพาไปอาบน้ำเข้าใจบ่ อย่าเฮ็ดเอื้อยมันบ่ดี มันเป็นธรรมศาสตร์
นี่ตีนี่ ตีนี่ ตีนี่
เอื้อยเคี้ยวออกมาเดี๋ยวนี้เอง
อิ่มแล้ว เออนะโอ้
จอด จอดสิ่งที่มึงรอคอยไอ้จอด
จอร์ด ไปเร็วไปนู่นเลย
มานี่จอดมา เทคจอด กินอีกบ่
I don't think you're gonna eat.
นางบ่เห็นที่นางบีเอาออกจากปากนางก็เลยบ่กินแหม
ไม่บ่กิน
เดี๋ยวจะให้เห็นออกจากปากเพราะท่านนั้นกับปกิน นี่ไม่บองด้อบองด้อ
เอออิ่มแล้วบ่ She full.
บองด้อ นี่หันหน้ามา นี่ กินอีกคำหนึ่ง คำสุดท้าย อีกหนึ่งคำเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆนี่แล้วก็นอน อิ่มแล้วบ่ บ่กินแล้วอิ่มกินอีกคำหนึ่ง
อะไรอ่ะ
หนึ่งคำ หนึ่งคำ เอ๊ะหนึ่งคำ สติ๊กมึงอย่าสิมาเอาหมูจอยฟาดกู หนึ่งคำเร็วๆเอ้ยเคี่ยวแล้ว นี่อันนี้ลูกชิ้นนี่หนูสอบแซ่บแซ่บ รส มันสิหิว เร็วๆอีกหนึ่งคำเร็วๆอ่ะปากใหญ่ๆ อ่ะปากอีก อ่ะอีกอ๋อว้าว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 
Come on, she not one love.
กูโดนอีกแล้ว โอ้ my god นางบีสลบโดยไม่รู้ตัวนะคะเมื่อเจ้าขา
<laughs> Oh my god.
เนาะจิว่าจังใด น้องรถน่ารักพี่บีก็จิตใจดีสมาชิกในความ ทุกท่านก็ดูแลกันดีจ้าแม่นค่ะอย่า
I give her she drink.
อีกบ่ หมูจอยนังบีเด้อพระเจ้าขาหมูจอยนังบีเด้อ เปิดตัวสินค้าไหมเด้อพระเจ้าเอ๋ยเปิดตัวสินค้าไหมเด้อนั่นหูจากเซ็ตในสติ๊ก นะคะเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะมือเจ้าขาสำหรับหมูจอยเนาะราคานังบีขายปกติเด้อนะคะถุงหนึ่งนี่ใหญ่ใหญ่แห้งค่ะใหญ่มากนะคะดูหน้านังบีนะคะกับถุงนะคะ ใหญ่คักโดใหญ่อีหลีโดราคาปกตินะคะ350ค่ะ ราคาปกติ350นะคะพิเศษเลยค่ะมือเจ้าขาเป็นวันที่เปิดตัวสินค้านะคะมือเจ้าขาเป็นสินค้าใหม่ที่นางบีเปิดตัว
Not working the rice, love.
No I not บอกนะคะนางบีเปิดตัวสินค้าใหม่ให้ทุกท่านนะคะในราคาแค่เพียงห่อละ240 บาท ส่งบ่ฟรีค่ะยังบ่ทันได้รวมค่ะส่ง240 บาทค่ะแต่ถ้าผู้ใดอยากคุ้มนะคะสั่งไปเลยค่ะ3ห่อ4ห่อค่ะส่งเธอเดียว240ค่ะ240ค่ะมือเจ้าค่ะพิมพ์คำว่าดอกไม้มาค่ะผู้ใดเสียวนะคะในราคา240พิมพ์คำว่าดอกไม้ค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะกินกับตำบักหอกบักหุ่งนะคะกินกับข้าวต้มนะคะกินกับอะไรก็ตามแต่นะคะมือเจ้าขานางบีบอกเลยค่ะว่ารสมากค่ะ นางบีบอกเลยค่ะว่าอิ่มไวค่ะกินแท่นขนมก็ได้เด้อค่ะเด้อนะคะ
แซ่บบ่
เออ กินแทนขนอกขนมนะคะพระเจ้าขากินแล้วเป็นอย่างคือจังจอย เพราะว่ากากอาหารมันเยอะมากค่ะใยอาหารมันเยอะมากค่ะพระเจ้าขาไฟเบอร์สูงนะคะเด้อสนั่นกินไปแล้วอิ่มไว้ค่ะพระเจ้าขาผู้ใดสิเอาพิมพ์คำว่าดอกไม้มาจ้ะ เจ๊ะ เจ๊ะ เฮ้ เฮ้ เอา maybe she want with you สติ๊กมึงอย่าบงการให้น้องตีกูหลาย
What?
อย่าเฮ็ดเอียยคันเอียยตายนี่อีหนูนี่ บ่มีผู้ใดหาเงินให้ใส่เด้ เข้าใจบ่ กอดเอียยกันกอดเอียยกัน
Slow.
กอดเอื้อยกันกอดกอดโอเคมาเดี๋ยวเอื้อยเซ็ดปากให้ก่อน
On the mouth.
เอออิ่มเอากอดเอื้อยก่อนกอดเอื้อยก่อนกอดเอื้อยกอดกอดเออนะคะกอดแน่นๆกอดแน่นๆกอดแน่นๆกอดสองมือ
ทุบ
สองมือสองมือสองมือกอดเอื้อย
ทุบนะ
เออนะพนนะ
ทุบนะ
นะคะหญิงโรดกอดนางบีค่ะ
ทีนะ
ตอนนี้นะ
พูดเล่น
กอดอีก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  พนนะพนนะพนนะพนะนะเพิ่นเฮ็ดคือ อีหนูฮักเอื้อยบ่ อีหนูฮักเอื้อยบ่สุกุนีแล้ว
She push you.
อีหนูฮักเอื้อยบ่
You have cow you need, you know.
เขาอยู่นม อีหนูฮักเอื้อยบ่ฮักจ้าบอกสิล่ะ ฮักจ้า เนาะ
เจ็บ
ว่าไรนะคะหญิงรถนะคะลงขึ้นขึ้นลงลง
หักบ่
เมื่อนี้หญิงรถอยู่กับนางบีเบิดมือค่ะและนี่ก็จะอยู่กับนางบีคือกัน เย็นนี้นะคะเจอกันที่เพจนางบี2โอเคบอหมูจอยเด้อหมูเจ้าค่ะแต่ว่าโปรโมชั่นส้มจอยนะคะโปรโมชั่นสมจอยบอกเลยค่ะว่า ที่สุดค่ะ ยอดขายเปะปังเนาะตอนนี้เนาะหมูเจ้าเนาะเออ ว่าจะไหนน่ารักจังคุณมีจิตใจงามรักน้องมาก คุณฮอปคุณฮอปนะคะสิบ่ให้นางบีมักได้ยังไงสิบ่ให้นางบีรักได้ยังไงคะน้องนางบีเนาะมูเจ้าขาไม่ว่าน้องจะเป็นยังไงยังไงเขาก็คือคนในครอบครัวนะคะเพิ่นก็เป็นคนในครอบครัวค่ะบ่ว่าน้องสิพิการไม่ว่าน้องจะพิการน้องจะสติสตังไม่เต็มนะคะน้องสิเป็นคนบ่เต็มน้องสิเป็นคนที่แบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะอีหยังก็ตามแต่เด้อ จังได้น้องก็เป็นน้องของนางบีนะคะก็ฮักคือเก่าค่ะ ต่อให้เขาพิการไม่มีแขนไม่มีขานะคะหูหนวกตาบอดนะคะเออ นางบีก็ฮักคือเก่าเพราะว่าเกิดมาแล้วนะคะคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะแต่คนเราเลือกที่จะปฏิบัติได้ค่ะคืออย่างนางบีคือกันแหละค่ะเกิดมานะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นครอบครัวที่ยากจนเนาะแต่ทำไมนางบีถึง โอ้ my god กูจุกนางบีถึงพลิกชีวิตตัวเองได้นะคะ เพราะว่านางบีมีความมุ่งมั่นค่ะ นางบีมีความมุ่งมั่นนะคะนางบีมีความตั้งใจค่ะว่า เกิดมาชาตินี้นะคะ ไหนๆคือแบบว่า อย่าตีเอ้ย กูเมื่อยอ่ะ
อยากนอน อยากนอนบ่
คือความจนเรามีมาทั้งชีวิตแล้วนะคะ พ่อแม่จังสิก็อยากอย่าตีหีเอ้ยอย่าตอยอย่าต่อยเอ้ย อย่าต่อยเอ้ยเจ็บนะคะ
อยาก
บ่อยาก
นอนบ่
อย่า
อยากนอนบ่
สติ๊กกูสิตบหน้ามึงเด้
ทัวกับจิงโก
ไม่กอดมึงชอบให้น้องตีกูน่ะ ห่วย โอ้บ่ได้เด้ บักสติ๊กมักตีอ่ะ ยิงรถตอนยิ้มน่ารักมากค่ะสันเออ ปวดหัวกับบักสติ๊กกับยิงโรดนะคะ เอานางบีฝากไว้สำหรับค่ะนางบีแวะมาทักทายเฉยๆนะคะเนาะ สำหรับตอนนี้ไปก่อนเด้อเจอกันตอนเย็นนะคะ ที่เพจนางบีทู ที่เพจนางบีทูนะคะ ตอนนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ